สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาไลฟ์สดค่ะ
อ่ะหนูมีอะไรจะขาย
หนูมี อัน
ไอ้ขวดนี่คือขวดอะไรขวดน้ำหอมเหรอ
ขวดน้ำหอมค่ะ
เออหอมไหม
หอม
ไหนไหนหอมยังไงลองฉีดสิ ดึงออกมา
แล้วเปิดยาก นี่ไง
อ่ะ
อืม
โอ้ยอย่ามากิน
โอ้ย โอ้ย
ยะ ยะ
โอ้ยหอมไหมหอมไหมโอ้ยหอมเลยหอมไหมคะ
หอมไหมหอมไหม
หอม
เออ
หอ
หอมสดชื่นไหม
ม
โอ้ยหอมสดชื่น
น้ำหอมของใครเนี่ย
น้ำหอมของใครนะ
น้ำหอมของลูกชีวิตค่ะ
ลงชีวิต <laughs> ลองดูนะอะไรนะ
ไอ้กล่องนี้กล่องอะไร
อันนี้คือสบู่ค่ะสบู่หอมค่ะ
สบู่หอมเหรอ
ลองดูที่ข้างในเป็นยังไง
สบู่หอมมาจากธรรมชาติเหรอ
สบู่หอมมาจากธรรมชาติค่ะ
สบู่อะไรชื่อสบู่อะไร
เปิดยาก
กาชา
สบู่อะไร
กาชา
กาชาเออเก่งจัง
โชว์โชว์กล่องด้วย
ใน
โอ้ยสบู่กาชา
อะไร
เนี่ย
หอมนะคะ
เหรอสบู่เอาไว้ทำอะไรเนี่ยสบู่เนี่ย
เอาไว้อาบน้ำจ้า
เหรออาบน้ำแล้วเขาใช้ยังไงเหรอ
ใส่น้ำก่อนแล้วก็ไป
เนี่ยดูผิวของหนูใช้ป่ะเนี่ยสวยด้วยผิวสวยป่ะเนี่ยใช้ด้วยป่ะ
ถูตัวเอง
เนี่ยผิวเนียนเลยข้างหน้าน่ะนะ อ๋อดมน้ำหอมอ่า
เอานี้ที่ร้านอะไร
เอ้ย หนูอยู่ร้านไหนเนี่ย
จำไม่ได้แล้วจ้ะ
หนูอยู่ร้านไหนชลิต
ร้านลุง
และ
โอสถ
ชลิตโอสถ
นั่นอะไรนะนั่นอะไรนะนั่นอะไรหนังสืออะไรเนี่ย
หนังสือ
หนังสือยา
หนังสือยา
หนังสือ
หนังสือยาจ้ะ
หนังสือยาสมุนไพรของใครเนี่ย
ของลุงชลิต
ใครเป็นคนเขียนหนังสือ
ลุงชลิต อ๋อ ลืม
หนังสือลุงชลิต
อ่ะจบการรีวิวหน่อยดิสวัสดี
เอาสวัสดีผู้ชมหน่อยสิ
สวัสดีค่ะ
แล้วหนูจะกลับมาใหม่
จะกลับมาใหม่ค่ะ
ที่ร้านลุงชีวิต
ที่ร้านลุงชีวิตค่ะ
<laughs>